ค่ะสำหรับคนที่ทำงานเต็มเวลา แปด ชั่วโมงหรือมากกว่านะคะ ไม่มีเวลาลงคลิปบอกเลยว่าเหนื่อยกลับมาถึงบ้านก็หมดแรงแล้วจรินเข้าใจค่ะ ตัวเองก็เป็นจรินก็เป็นจรินนี่หนักเลยทำงานอนุบาลนะคะ การที่ทำงานอนุบาลจะมีข้อบังคับคือเราไม่ได้สามารถจับโทรศัพท์ได้เลย หกถึงแปด ชั่วโมงอะทุกอย่างไม่ได้คอนแทคเลย แต่จรินก็ตอนแรกก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็รีบลงคลิปตอนเช้าก่อนที่ตัวเองจะไปทำงานนะคะ แล้วก็จากนั้น หกถึงแปด ชั่วโมงก็ไม่ได้คอนแทคอะไรเลย ก็เป็นกังวลเหมือนกันว่า เออ เราทำแบบนี้มัน มันก็ไม่ดีอะระบบเขาก็จะบันทึกพฤติกรรมทุกอย่างที่เรามี มีการคอนแทค มีการคอมเมนต์ มีการดูคลิปเพื่อน มีอะไรอย่างเงี้ย เขาจะบันทึกนะคะ เอ ไอ จะบันทึกพฤติกรรมของเราแล้วก็ให้คะแนนเราตลอด แล้วทีนี้จรินก็บ่นกับเพื่อนว่าไม่มีเวลาลงคลิปเลยค่ะ แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งอะในใน Facebook น่ารักมาก เขาก็แบ่งปันมาว่าให้จรินอะลงคลิปอ่าเป็นคลิปยาวก็คือ สิบห้า นาที สิบห้า วินาทีขึ้นไปอะลงในช่องเราคิดอะไรอยู่ และในช่องนั้นอะเราสามารถลงภาพแล้วก็วิดีโอยาวตั้งแต่ สิบห้า นาทีวินาทีขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็สามารถตั้งเวลาเป็นช่วงๆได้เลย สมมติว่าจรินทำงาน แปดโมงถึง สิบหกนาฬิกา สี่โมงเย็นเนี้ยค่ะ จรินก็ตั้งไว้เลยว่าอยากจะโพสต์ช่วงเวลาไหน เก้าโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยง บ่ายสอง อะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะตั้งเวลาล่วงหน้าได้เลย เราก็เลย เอ๊ะ เขาทำแบบนี้กันเหรอ ก็เลยมาลองหัดทำดู ก็คือทำคลิปยาวตั้งแต่ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ สิบห้า วินาทีขึ้นไป ขอโทษนะคะ พูดผิด แล้วก็ไปใส่ข้อความอะไรให้เรียบร้อย ใส่ข้อความอะไรให้เรียบร้อยเสร็จ เราก็กดถัดไป พอกดถัดไปก็จะเลื่อนลงมานิดนึง ก็จะเจอคำว่าตั้งเวลา ตั้งเวลาก็สามารถระบุวันเวลาได้นะคะ แล้วก็กดโพสต์ เขาก็จะทำการโพสต์ให้เราตามเวลาที่เรากำหนด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือคลิปนะคะ เขาจะทำให้เราแบบนี้ เราก็จะไม่เสียการคอนแทคหน้าจอนะคะ พอกลับมาจากทำงานเนี่ย เราก็สามารถมาดูคอมเมนต์มาตอบคอมเมนต์ได้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ